จริงๆ งานของ Illustrator จริงคิดว่าทั่วโลกอะค่ะ มันจะไม่เหมือนนักร้องเนาะ มันจะไม่มี one hit wonder ออกมาทำสิ่งนี้แล้วปัง อุ้ยแล้วเป็นฮิตเลยคนเห็นอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นอะ ช่วง motto ประมาณเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา คือการ expand the use of illustrations into everyday life of people อะค่ะ มันคือการที่ปอมอยากจะขยายการใช้ภาพประกอบเข้าไปสู่ชีวิตของคน โดยที่ภาพประกอบที่ปอมขยายเข้าไปอ่ะ ปอม make sure ว่ามันเป็น joyful illustration คือปอมจะทำงานสดใสร่าเริง งานปอมอ่ะจะไม่เศร้า กราฟิก bold colorful ย่อยสบายๆ เราอยากเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองค่ะ ปอมตั้งใจมากว่าเราจะไม่เป็นคนอื่น และเราจะไม่ตามเกมของการตลาดใด ๆ ทั้งนั้น เราอยากจะเป็นคนวาดภาพศิลปะที่มีความรู้สึก ต่อให้มันไม่ฮิต หรือว่ามันไม่ได้ราคาสูงอะ่ะ ปอมก็จะทำมันต่อ จริงๆ ปอมจบ interior แต่ว่าไม่ได้ชอบงาน interior ในขั้นเขียนแบบ แต่เราชอบ Surface Design ชอบ packaging สวยๆ ชอบอยู่กับของสวยงาม ก็เลยรู้สึกว่าเออ ที่เมืองนอกมันมีงานที่เรียกว่าภาพประกอบหรือ illustration ด้วยเนาะ เราน่าจะเหมาะกับอันนี้ ก็เลยลองมาทางนั้นดูค่ะ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็ ค่อนข้าง struggle ในการหางาน คนที่เพิ่งเริ่มที่เป็นฟรีแลนซ์เราก็ไม่รู้จะหางานจากไหน เราก็ต้องตั้งโจทย์ให้ตัวเองอะค่ะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นอะไรไม่รู้ที่เป็นของเรา แต่เราก็ทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเป็น portfolio ส่ง port ไปหา Art Director ตาม magazine แล้วก็ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อเพื่อเริ่มหางาน คือมันจะเป็นเหมือนคนที่มีสองชีวิต เที่ยงถึงสามทุ่มขายเครื่องสำอางในห้าง บางทีสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนไปเดินเสิร์ฟ drink ในผับ เสร็จแล้วกลับบ้านมาวาดรูปไปจนถึงตีสองตีสามเราก็ตื่นมาทำ loop แบบนี้อีกไปเรื่อยๆสองปีได้ค่ะ คือตอนนั้นอะปอมไม่เหลือเงินแล้ว เราก็เริ่มเดินไปแบบเศร้าๆอะริมถนนว่าแบบกูจะทำยังไงวะ ก็เดินเข้าแบงก์แล้วก็ไปขอกู้เงิน ไปพร้อมกับเปิดเว็บไซต์เราให้เขาดู ว่าเออเนี่ยความฝันเราเว็บไซต์เราเป็นแบบนี้เรามี job ที่เราคิดว่ามันจะมีเงินเข้ามานะอย่างนี้อย่างนี้เราก็ร้องไห้ก็คุยกับพนักงานแบงก์อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็ให้เงินมายืมก็ก็กู้เงินมาได้ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ตอนนั้นซึ่งเยอะมากสำหรับเราสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือไปลาออกจาก ทุกงานที่ทำอยู่ในตอนนั้น เราก็ไปซื้อกระดาษมาเยอะมากซื้ออุปกรณ์ศิลปะแล้วก็จัดสรรระเบียบของชีวิต แล้วก็พยายามแบ่งเงินมาดูว่าเราจะอยู่ได้ยังไงสามเดือนหกเดือนโดยที่ไม่ทำ part time job แล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งนี้ คือ job แรกที่ได้เกิดจาก ตอนนั้นเพื่อนฝึกงานอยู่บริษัทหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำโปสเตอร์ แจกฟรีให้ คนทั่วอังกฤษอะไรเงี้ย เราเป็นคนทำใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ได้เงิน แล้วมันดันไปติดอยู่ในร้านไวนิล ที่มี art director คนหนึ่งเผอิญไปเห็น แล้วเขาไปเห็นโปสเตอร์นี้แล้วเขาถูกใจ แล้วเขาเห็นเว็บไซต์เราอยู่ข้างล่างอะ่ะเขาก็แค่เข้าไปแล้วก็ติดต่อเรามา จริงๆ งานของ Illustrator จริงคิดว่าทั่วโลกอะค่ะ มันจะไม่เหมือนนักร้องเนาะ มันจะไม่มี one hit wonder ออกมาทำสิ่งนี้แล้วปัง อุ้ยแล้วเป็นฮิตเลยคนเห็นอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นอะเราเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า แล้วดาวมันมีเยอะมากเลยอะเราไม่รู้ว่าเขาจะเห็นเราไหมอะค่ะ งานออสการ์ที่ได้ในปี สองพันสิบห้า ค่ะ เอเจนต์ที่อเมริกาส่งมาให้ แล้วเขาก็บอกว่า you จะทำไหม เขาคัดเลือก สิบห้า ศิลปินจากทั่วโลกมาทำแคมเปญนี้ มันมันเกิดขึ้นแบบฉุกละหุก ไม่ได้คิดอะไรมาก ทำตามโจทย์ แล้วก็ work กับ material ที่มีที่ทันในช่วงเวลา สอง วันนั้น ก็คือวาดรูปดอกกุหลาบมาประมาณ สี่ ลูก แล้วก็เอาไปทำ compo บนเครื่องบิน หมุนไปหมุนมาปุ๊บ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  landing ปุ๊บ Wi-Fi มาส่ง แค่นั้น แล้วเขาก็ไม่แก้อะไร แล้วมันก็จบไป แล้วถามคำถาม แล้วปอมก็จะถูก refer ถามเยอะมากว่ารู้สึกยังไงกับงานนี้อ่ะ คือ ทุกครั้งที่ได้ทำงานนะคะ ลูกค้าทุกคนสำหรับปอมอะเท่ากันหมดเลย เราก็คือทำงานตอบโจทย์ในหัว commercial ตรงนั้นให้เขา พอกลับมาอยู่ที่ไทยประมาณปี ปอมเริ่มมีงานที่ไทยประมาณช่วงปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่อะค่ะ แล้วก็ย้ายกลับมาเต็มตัวประมาณปี สองพันสิบห้า แล้วเราก็เริ่มมีสตูเล็กๆขึ้นมา แล้วก็เริ่มมีน้องๆมาขอฝึกงาน Day one เลยอะชื่อ Happy Pom Studio พอคนมาเริ่มอยู่เยอะขึ้นอะก็เลยเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Happy Pom เป็น Happy People แล้วตอนนี้ Happy People ก็เลยเป็น Multidisciplinary อ่า Designer หรือ Studio ที่ทำตั้งแต่ Illustration Graphic Art Direction เราก็ทำ แล้วเราก็ทำ part Home Decor Interior Stylist ที่เรารับจนถึง Turnkey จบงาน ก่อสร้างบางส่วนให้ด้วย แล้วก็มี part Fine Art ด้วยที่ปอมทำส่วนตัว แล้วก็แบบมีขาย wallpaper พรมออกแบบรวมถึงผลิตติดตั้ง ก็ค่อนข้าง ทำหมด ช่วง motto ประมาณเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา คือการ expand the use of illustrations into everyday life of people อะค่ะ มันคือการที่ปอมอยากจะขยายการใช้ภาพประกอบเข้าไปสู่ชีวิตของคน โดยที่ภาพประกอบที่ปอมขยายเข้าไปอะปอม make sure ว่ามันเป็น joyful illustration เราอยากทำงานที่แสดงออกถึงความเป็นตัวเราด้วย สู่ทั้ง product หรืออะไรมันก็คือจะเป็นงานที่มีสีสัน มันจะเป็น bright and shine เราก็รู้สึกถึงแสงอยู่ positivity joy ปอมมาโซนโซนนี้อืมปอมคิดว่าการวาดรูปเป็น therapy อย่างหนึ่ง ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา มันก็มีบางช่วงที่ปอมอยู่ในความมืดของชีวิตเนาะ แล้วปอมรู้สึกว่าการวาดรูปอ่ะมันดึงเราออกมา มันเลยกลายเป็นว่าความรู้สึกเราอ่ะมันถูกถ่ายทอดออกมาอยู่แล้ว กลายเป็นงานอ่ะ เราเลยไม่ค่อยมีตะกอนที่มันเหลืออยู่ข้างใน ปอมคิดว่าที่ตัวเองอยู่มาได้นานขนาดเนี้ย ความรับผิดชอบ คนเก่งแพ้คนขยัน และคนรับผิดชอบปอมเราก็ยังเป็นคนเดิมที่ปอมคิดว่าปอมไม่ได้เก่งที่สุดในไทยและในโลก งานปอมอาจจะไม่ได้สวยซาบซึ้งที่สุด แต่เมื่อไหร่ที่งานที่ส่งมาให้ทีมปอมทำอ่ะ ทีมปอมรับผิดชอบ แล้วก็จะดูมันจนสุด แล้วเรา make sure ว่านี่คือ the best ที่เรา deliver ได้ เราอยากเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองค่ะ ปอมตั้งใจมากว่าเราจะไม่เป็นคนอื่น และเราจะไม่ตามเกมของการตลาดใด ๆ ทั้งนั้น ต่อให้มันไม่ฮิต หรือว่ามันไม่ได้ราคาสูงอ่ะ ปอมก็จะทำมันต่อ